สวัสดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบแปดนะครับ อ่าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือ บ้านกุดหว้านะครับตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ มื้อนี้ฝนตกครับ ฝนตก นะครับแต่ว่าก็ง่วงมาอยู่ผมก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง นะครับ โอ้ กำลังต่อกันครับ ผมมาทางพี่ก่อน เป็นกำลังต่อกันว่าอยู่ท้ายของห้อยท็อป มาทางนี้ก่อนครับใส่ละงัวครับ มีงัวบ่ ห้อยดมมือนี่ ใส่สองโคมใส่ห้อยดมว่าดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สองโคมตัวไหนครับ
นี่ครับนี่นี่นี่
โอ้โคมตัวนี้บ่
ลูกตัวเมียกับลูกเถิก
โอ้ลูกตัวแม่กับลูกตัวผู้อันนี้ลูกตัวที่สองแล้วบ่ครับนี่
ตัวแรกครับ
โอ้เป็นลูกแรกเพิ่น เป็นตัวเมียสีแดงๆแม่เพิ่นสี กาบไรนี่เนาะ สีกาบไรไอ้ลูกสีแดงดีลูกตัวแรกนะครับนี่นี่นี่ครับแม่เพิ่นประมาณจังเม็ดสี่สิบพุ่นละ แม่เพิ่นหูหูครับเหลียวเบิ่งกล้องเป็นหูกระทบนิดนึง ชึบนี่ครับเอานี่แม่ลูกเพิ่นสีแดงแดง สีแดงแดงตัวเมียนะครับอืม สีแดงแดงตัวเมียเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคา หมื่นเก้าพันครับ
โอ้หมื่นเก้าพันโคมนี่เนาะลูกแรกลูกแรกเด้อหมื่นเก้าพันตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ อันนี้อันนี้กับแม่ลูกนี่เนาะ
แม่ลูกลูกตัวผู้
อันตัวผู้นี่ตัวที่สองบ่
ตัวที่สองครับลูกที่สอง
อันนี้ตัวที่สองเนาะตัวผู้ตัวที่สองเด้อ แม่ก็ดีเม็ดเท่าไหร่ครับสามที่หาขึ้นมาแล้วเนาะ อืมเอาลูกตัวที่สองด้วยลูกเป็นตัวผู้ครับสีแดงๆนี่แหละ แม่สีแดงลูกสีแดง อันนี้หมื่นเท่าไหร่ครับ
ราคาเดียวกันครับ
หมื่นเก้าคือกัน สองโค้มโค้มละหมื่นเก้าอันนี้ลูกตัวผู้ลูกตัวที่สองอันนั้นลูกตัวเมียลูกแรก
ลูกแรก
โค้มละหมื่นเก้ามาไปเลี้ยงเลยครับเด้อของห้อยดม งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงหู้ครับเขาใกล้ๆกับบ่ปากบ่ติงดอกนี่ อืมเอามือจกปากกับบ่เป็นหยัง นะครับเอาสองโค้มโค้มละหมื่นเก้าต่อได้หมดทุกโค้มเนาะ เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสองหก
ศูนย์เจ็ดสองหก
ครับส่งให้พ่อ
ส่งให้พร้อม
ครับผม
เจ้าอยู่ใส
ครับ
ส่งให้ห้อยดม
ครับผม
อำเภอสมเด็จ
ครับคุยกันได้
กาฬสินธุ์คุยกันได้ขอบคุณหลายๆครับ แม่ลูกของเฮาบ่ครับ โอ้แม่กับลูก ลูกตัวที่สองบ่ครับบ่ โอ้ลูกตัวที่สองลูกตัวผู้หรือตัวเมียอะไรบ้างกันนะ ตัวเมียเลยนี่ลูกตัวที่สองตัวเมียงัวเลี้ยงเด้อครับเอาไปเลี้ยงลูกคนงามอยู่ครับ ตัวเมียเป็นลูกตัวที่สองแม่ก็ดีเม็ดสามสิบ ลูกก็ที่เม็ดสิบห้านี่แหละครับเอา แม่กับลูก เท่าไหร่ครับแม่กับลูกนี่
หมื่นสี่ครับ
อ๋อหมื่นสี่พันหนึ่งนะ สองตัวนี่หมื่นสี่พัน ต่อได้เสย ต่อได้เสย โคมได้อีกครับบัดนี้ โอ้เบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าหก แปดเก้าสาม หนึ่งสามแปดแปด อืมโทรมาเบอร์นี้เอาหน้าเลี้ยงเด้อหางลากดิน มาหาพ่อหยังครับห้อย
วันครับ
พ่อวันจากไสแล้วครับ
ร้อยเอ็ดครับ
โอ้จากร้อยเอ็ดเนาะ
น้องพอกน้องพอกร้อยเอ็ด
โอ้หนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด อืม นี่ขิมอยู่ไสแล้วบ่นี่ ยายค่ำเด้ เออ โอ้ยี่ห้อเลยบานี่ป้าที่โท โอ้บักใหญ่เลย แม่สีกาบไร่
ครับลูกเดียว
โอ้ลูกเดียวลูกแรก
ครับ
แม่ที่เม็ด สี่สิบห้าขึ้นพุ่นละ เม็ดห้าสิบพุ่นละเอาหางเงี้ยวๆนี่ละ ได้ลูกเดียวแข้งขาตรงๆบือลึ่งก็ได้ นิ่งนิ่ง นิ่ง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 
บีบมัตเตอร์
โอ้ให้สีแดงเลย
ลูกบีบมัตเตอร์
โอ้บีมาเตอร์ของแท้เลย บีมาเตอร์ตัวตัวเมียได้ครับอืมเป็นลูกแรก
ครับ
บีมาเตอร์ โอ้ให้ลูกงามตัวเนาะ สีแดงเลยบือลึ่งก็สวยเนาะใหญ่ขึ้นมาสีงามเนาะใหญ่ขิมเนาะ
ลูกสองเดือน
โอ้สองเดือนบ่นี่ สองเดือนเป็นบีบนะครับบีบมาเตอร์นั่นเพิ่นน่ะ อยากเบิ่งหน้าเพิ่นคักๆอยู่เลยนี่ นี่บีบมาเตอร์นี่ครับลูกเพิ่นเด้อนี่นี่ ของแท้เลยนี่บีบมาเตอร์ได้ลูกเพิ่นเด้อสองเดือนลูกแรก ราคาเด้ครับ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันแม่กับลูกเนาะ สองหมื่นหกพัน หมดแล้วบ่ยายเข็ม อันน้อยๆนี่เด้ โอ้หมดเท่านี้เนาะ เบอร์ยายเข็มคือศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสามสามเอา อยากได้ไปเลี้ยงเด้อลูกบีบให้ลูกงามครับ โทรมาหาพ่อใหญ่เข็มครับ แม่ลูก ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสามสาม สองหมื่นหก อืม เบอร์โทรถือยืนบ่ สอง
สวยครับ
สองหมื่นหก
ครับเมย์ก็
อืมโทรมาได้ โคมนั่นเราบ่มีเบอร์เลยเนาะพ่อใหญ่นั่น เคยถ่ายของเราอยู่เราบ่มีเบอร์ลูกชายเลยลูก ลูกชายเราอยู่อยู่บ่
แปดสิบห้าร้อยครับ
เจ็ดพันไป
เพิ่นต่ออยู่ทางพี่เอาผมมาทางพี่ก่อน
ผมจะขายแปดพัน ผมจะขายแปดพันครับ
บ่ได้
ว่าได้ก็บ่ทันเอาแล้วครับ
เอาใส่เจ้าของ
ว่าจะทายแต่ตอนนี้มันบ่งามจะทายเถอะ
โอ้ยของขี้ไล่คนมาขี้ไล่ก็มีเด้
ข่อยว่าจะยังเอาจะทายเถอะข่อยคันตอบเจ้าข่อยว่าจะมีเบอร์โทรผมซื้อบ่ได้ดอก
จักบาทคู่นี่
เข้าพันหา
แม่ลูกนี่นะ
แม่น
ลูกตัวที่เท่าไหร่เนี่ยขิมสองบ่
สามสี่
ตัวที่สาม
สามแล้วตัวที่สามเก้าพันหาแม่ลูกลูกตัวผู้ เบอร์โทรเด้
บ่มีก็ยังว่าข่อยยังว่า
<laughs> ของยายขิม
บ่มีบ่มี
บ่เอาเบอร์โทรแล้วยายขิมได้บ่นี่ บ่ดิคนละทีบ คนละบ้าน ยายนางก็กำลังกินนมอยู่นี่นะ โอ้ลูกเพิ่นน่ะ เออ
โอ้ยจะเป็นคนโทรค่ะโทรเนี่ย
ผู้ใดซื้อแล้วบัดนี้
พ่อใหญ่อันนั้นบ้านนาขามเลย
โอ้เพิ่นเอาก่อน
เอาก่อน
เอออันนี้ลูกตัวผู้บ่นี่
ตัวผู้ไอ้ลูกแรก
ลูกแรกเลยลูกตัวผู้เป็นลูกแรกของเพิ่นเนาะ
เป็นลูกแรกของเพิ่นค่ะ
จักมือแล้วลูกเพิ่นเดี๋ยวนี้
ลูกเพิ่นก็สิเช้ามือนี่ล่ะ
เศร้ามือกำลังกินนมแม่อยู่แม่ก็สิเม็ดสี่สิบเด้อลูกแรก
ค่ะลูกแรก
โอ้ลูกเพิ่นนะครับเศร้ามือครับประมาณนี้แหละสิบกว่ามือนี่แหละ
แม่นค่ะ
กำลังกินนมหางยาวๆนี่แหละครับโอ้ครับผู้ผู้น่ะ นี่นะครับแม่เพิ่นหู้เด้อครับให้ลูกบ่ได้หวงลูกครับ บ่ได้หวงลูกบ่ได้หยังเด้อนี่
บ่ค่ะบ่หวงบ่หวง
นาเลี้ยงเลยนี่ครับ เท่าใดยายนางแม่กับลูกนี่
หมื่นแปดค่ะ
เอา
หมื่นแปดหมื่นแปด
หมื่นแปดนึงนะ
จ้า
หมื่นแปดนึงนะ
บ่หอดสองหมื่นนี่
โอ้โอ้หมื่นแปดพันเด้อครับอืมเอา
หมื่นแปดพัน
หนึ่งหมื่นแปดพัน
ต่อรองกันได้
ต่อรองได้หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งหมื่นแปดพัน ตัวใดอีกยายนาง
โตพุ่นค่ะ
โอ้ตัวนี้
อีแดงงาม
งามๆเลย ใหญ่ๆนั่นหนางามๆแดงๆ ใหญ่ๆนั่นหนางามๆโอ้พูดนะ
ๆใหญ่ๆหนังหนัง
แม่สาวเลย เม็ดเท่าใดยายนางนี่
บ่เม็ดสามสิบอยู่บ่อ้าย
สามสิบขึ้นเนาะ
ค่ะสามสิบบวก
ใหญ่ๆนั่นหนาเลยเป็นแม่นางปีกัวบ่ยายนาง
ค่ะ
ปีกัวบ่
แม่นค่ะ
อืมปีกัวได้ครับเด้อนี่โหครับ เอาใหญ่ๆนั่นหนานี่เม็ดสามสิบบวก
สองหมื่นสาม
เบอร์ลืมได้
สองหมื่นสามพันได้ราคาเปิด
โอ้อันนี้สองหมื่นสามพัน
ค่ะ
อันนี้สองหมื่นสามพันนะครับเด้อสองหมื่นสามพัน
พูดตัวเรื่องง่ายแยกลูก
โอ้ตัวนี้แยกลูกเมื่อเช้า แยกลูกเมื่อเช้าได้ลูก ได้ลูกมาจากตัวเนี่ยดา
ลูกแรกได้นั่นลูกแรก
โอ้เป็นลูกแรกเม็ดสี่สิบปุ่นละเนาะ โอ้ลูกเพิ่นนี่เวียดนามเอาไปบ่ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียเพิ่นเอาไป โอ้ตัวเมียงามเวียดนามไปจ้อยโอ้นะครับเพิ่นห้องหาลูกอยู่เด้อ นะครับเอาลูกแรกเพิ่นเอาเวียดนามเอาไปว่าซั่นเม็ดสี่สิบ แข้งขาดีตรงนี้บ่มีห้องหาลูกโบโบหนึ่งหมื่นแปดพัน ต่อได้เด้อหนึ่งหมื่นแปดพันของมายดานี่ครับ ของแม่นางหนึ่งหมื่นแปดพัน หมดเท่านี้ยายนางเนาะ เบอร์โทรครับ ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
สองสองหนึ่งเก้าไอ้
สองสองหนึ่งเก้าเอา โทรมาหาแม่นางด้วยครับแม่นางจากอำเภอห้วยพึ่ง กับพญาดานางอยู่ก้นรถพุ่นละ เสาไฟฟ้าเสานี่คือเก่า แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดถนนแล้ว อืม
แม่นค่ะ
อ่าขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ครับ ขึ้นรถแล้วบ่ครับ
ผมไม่ได้เอาหยังมาเหมือน
บ่ได้ยังมา แม่ชาโรเร่นี่ของผู้ไรนอนี่ ห้อย
บัวไทยแหละมันงามโพด
เอาของห้อยสมปองบ่
บัวครับบัวครับ
ของผู้
แม่ลูกนะแม่ลูกนะของเจตะเนี่ยไปท้าย
อันนี้ของไผนี่
ของคนนี้เนี่ย
บ่ ของแม่นาง
แม่ลูกผมนะเนี่ย เอาหอยเบิ่งแล้วแล้ว ขาย
แม่ลูกนี่บ่ครับบ่ แม่ลูกแม่ลูกของ ขายไปเท่าไหร่ เอาสองตัวนี่นะ
บ่ต้องบ่ต้องลบดอกขาย
เออเหลือตัวตัวนี้นะ ของหอยติ๊กมาเนี่ย แม่สาวทั้งหมดบ่อยู่นี่ ตัวนี้ลูกหนึ่งแล้วบ่
แม่สาวเตอโตเล่
โอ้ตัวนี้แยกไปแล้วเนาะลูกหนึ่งนี่ เม็ดสามสิบได้แล้วเนาะได้ลูกเดียวเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันตัวละเก้าพันห้าจ้ะ
โอ้ตัวละเก้าพันหาเด้ออันนี้เป็นได้ลูกหนึ่ง แยกไปแล้วสูงเม็ด เศร้าขึ้นบ่มีบ่มีตำหนิเอา ตัวนี้แม่สาวเด้อชาโรเล่ แม่สาวชาโรเล่ แม่สาวชาโรเล่ นี่ครับชาโรเล่แม่สาวประมาณยังเม็ด เม็ดสามสิบเม็ดยี่สิบห้า เก้าพันห้าร้อย ตัวละเก้าพันห้าร้อย ตัวละเก้าพันห้าร้อย เบอร์โทรครับ ศูนย์แปดห้า ฮะ
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
แปดสี่หกสี่
แปดสี่หกสี่ เอาไอ้ติ๊กเด้อจากเพื่อนน้ำมนต์เอามีผู้
เบอร์นางไทยนะลุงไง
มีผู้สนใจอยู่
หมื่นสิบห้าร้อย
ฮะ
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แม่ลูกของยายจุก แม่ลูกโอ้ลูกตัวผู้บ้างกันนะ เขาเพิ่นคือ งามแต่บ่ทอกันลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ อ่าลูกคนลูกตัวผู้เด้อ ลูกตัวที่ห้าแล้วบ่ โอ้ตัวที่สอง ลูกตัวที่สอง ลูกตัวที่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแม่กับลูก
หมื่นหนึ่งพันสิบห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
เออ
เออถูกต้อง
แม่สูงร้อย
สามสิบไว้ดอก
สามสิบ แข้งขาเพิ่นเสือกพันอยู่นี่ละ
อ่า
เสือกลูก นี่ลูกเพิ่นเด้อนี่เด้อลูกตัวผู้
ตัวผู้
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแม่กับลูก เขาเพิ่นคืองามแต่ละนี่
เขาข้างนึงมันเป็นคาราบาวตัวเขาแกะฟ้องเขาแกะมอไซค์
เออคาราบาว โอ้แจกมอไซค์แกะ
แล้วออกมันยังเป็นคาราบาว
เออ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อย
หมดเท่านี้ เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ้าสิอยู่ไสคอยสิไปส่งให้แกได้มุมใด
เจ้าจะอยู่ใส่ บอกว่าได้สูบยา
อืมซีรีสีผ้าไป
สิบเสีย
ไปหมดหอยจูบนี่บ่ได้ตัวได้นี่อันโทรมานี่ไปเลยครับ
ไปวัด ว่า ไปโทษลิงไปปั๊บ
อืมไปปั๊บเลย อืมไปส่งให้ถึงที่ เอาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
มันจะมันบ่
อืมขอบคุณหลายๆ อ่ะเบิ่งเอาครับ กั้งโฮมอยู่นี่คือซีเมนงัวเฮา
จ้า
โอ้แม่กับลูกบ่ครับ
แม่กับลูก
โอ้แม่กับลูกโอ้แม่เพิ่น แม่เพิ่นสูงเมตร สี่สิบสามสิบห้าพุ่นแล้วเนาะ
จ้า
อันนั้นเป็นลูกเพิ่นน่ะตัวที่เท่าไรละลูกเพิ่นนั่น
ฮะ
ลูกตัวที่เท่าไรนั่น
อันนี้ก็
ตัวที่สองหรือสาม
สามนี่ล่ะ
ตัวที่สามเนาะนี่แม่
เอาทั้งคู่เราไปอาจจะไปส่งไป
แม่เพิ่นเด้อนี่แม่เพิ่นเด้อนี่ชึบ นี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นแม่เพิ่น นี่ลูกเพิ่นครับเป็นตัวผู้ อ๋อเป็นตัวผู้ลูกตัวที่สอง ตัวผู้นี่ตัวผู้ รูปรอรอรูปรอรอ แม่บักไงลูกนี่ละเท่าไหร่นะครับแม่กับลูก
สามหมื่นจ้า
สามหมื่นทวน
จ้า
ต่อได้เนาะ
ต่อได้ค่ะต่อได้เมิดมือ
สามหมื่นทวน ต่อได้หมดมือ กันเพิ่นยังได้แต่ลูกให้เพิ่นอยู่บ่
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับเอาแต่ลูกนี่
กะสิบหก
สิบหกเนาะ
จ้า
อืมแต่ว่าถ้าเอาคู่นี่คือ
สาม
สามหมื่นทวน
จ้า
อืมเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ห้าศูนย์หนึ่งสี่สามสี่แปดเก้า
ห้าศูนย์หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่ สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า
จ้า
สุดท้ายเนาะ
จ้า
อืมเอา เบอร์ยังก็เอาไม่กันนะผมขึ้นเร็ว
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า อืมเอาแต่ลูกหนึ่งหมื่นหกพัน
จ้า
เอาลูกก็แม่สามหมื่น
จ้า
ต่อได้หมดมือ
ต่อได้เมิดมือ
น้องใจม่วน ต่อได้หมดมือ ขอบคุณอะไรครับแม่ยังก็ครับนี่
จ้า แม่ตะค่ะ
แม่ตาจากไสครับ
นาคู่
แม่ตาจากอำเภอนาคู่กาฬสินธุ์เด้อ
จ้า
เอาโทรมาหาแม่ตาครับอยากได้ไปนี่นี่ลูกเพิ่น หมื่นหกครับลูกแม่ลูกนี่สามหมื่นทวน ยายก้านห้องยายก้านหมดบ่อยู่นี่ เอาบ้านจานผมบ่ได้ไปบางหันแม่สาวนี่งามๆนี่
ไปแม่สาวงามคอยนี่ละ
โอ้ยฝนตกไปยังไงเนาะ
เพราะวัดนี่มันจะหมานเบอร์พวกญาติบ่หมานว่ะเบอร์พอวัดนี่เขานับ
ฝนตกบ่ได้ไปแล้วบ้านจาน
เห็นป่ะ
ฮะ
เบอร์พอวัดนี่นำมาจากดอนจันทน์ได้ขายให้เขาอีกรอบสอง
เอาบ่ แม่สาววันนี้วันนี่ สูงเท่าไหร่วันแม่สาวนี่
ครับแม่สาวสิบเจ็ด
โอ้สิบเจ็ดสูงประมาณเมตรสามสิบ
ประมาณ
สามบวกกันละครับ
เออเอาหัวล้นล้น
แม่น
งวดนี่จักปีนี่
ว่าประมาณจัก
บ่ท่าน
ส้นจักส้นสองปีนี่ละ
ห้อยฮอดเราบ่ได้นี่
ยังบ่ได้ฮอดดอกแต่ว่าอยากส้น
ฮอดปีกว่าๆนี่ละ
ประมาณจัก เออปีเจ็ดแปดเดือนประมาณนี้ละ
อืมประมาณนี้แหละบ่ได้ฮอดดอกสองปี
ยังบ่ได้ฮอด
ยังหัวโล้นๆเด้อแข้งขาดีหมดบือลึงก็ได้
เอ อสุดยอดงัวเลย
อืมสุดยอดงัวเลยหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แม่นี่เนาะ อันมูนี่ได้นี่ อันมูนี่แม่นบ่นี่
แม่น
อันนี้แม่ก็ลูกบ่
แม่ก็สามแม่ลูกนะ
โอ้อันนี้เป็นน้องสุด
สามแม่ลูกเท่าไหร่วะ หมื่นแปดพัน
อันนี้เป็นน้องเพิ่นตัวเมียทั้งหมดเลยเนี่ย แม่ก็ตัวเมีย
แมน
ลูกแรกก็ตัวเมีย
แมน
ลูกสองก็ตัวเมีย
แมน
ตัวเมียหมด
แมน
เหลือแต่ตัวผู้โมแมนขายเป็ดหน่อยได้แล้วนะ
ถูหมดเลย
เอาตัว
หมดเลยอยู่นี่บ่มีแม่
ตัวผู้หมด เหลือแต่ตัวแม่
เหลือแต่ตัวแม่
เอออันนี้ตัวแม่นะครับนี่เป็นลูกแรกเพิ่นนี่ เม็ดเศร้านี่แหละลูกแรกเพิ่นประมาณจักปีหนึ่ง สามตัวนี่นะ นี่แม่เพิ่นเด้อ นี่แม่เพิ่นครับประมาณจักเม็ดสิบห้า อันนี้เม็ดหนึ่งนี่น้องเพิ่นนี่น้องเพิ่นเป็นตัวเมีย ตัวเมียนะครับน้องเพิ่นนี่
แมน
สามตัวแม่ลูก
หมื่นแปดพัน
ตัวผู้ <laughs> ตัวผู้หมด เหลือแต่ตัวแม่
เหลือแต่ตัวแม่
เออ หนึ่งหมื่นแปดพัน แม่สาวนั่นหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
หมดเท่านี้ของห้อยวันมือเนี่ย นี่แล้วสามตัวนี่หมื่นแปด ลูกตัวเมียทั้งหมดนะครับเด้อ
สามตัวหมื่นแปดตัวเดียวหมื่นเจ็ด
อืม ลูกตัวเมียทั้งหมดเป็นตะเลี่ยงเบอร์โทรครับ
ราคาเปิดราคาเปิดบอกขายมีตัวตัวละตัวนี้ก็มี
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดสามเจ็ด
สองเจ็ดสามเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด โทรมาหาห้อยวัน เบอร์พยาการนี่บ่เอาบ่ เบอร์พยาการบ่หมาน เอาเบอร์พยาวัน โอ้ย ห้อยเอฟ คือยืนเข้าแถวดีแต่เดี๋ยวนี้ โอ้ย ว่าแม่นเคารพธงชาติบ่นี่ พอปอง พาเคารพธงชาติบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ <laughs> เอาขอบ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆ เอา หมดแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวผมไปเบิ่งของห้อยท็อป ผมไปของห้อยท็อปด้วยครับว่าห้อยท็อปยั่งอยู่บ่ น้องอ๋อยมีงัวงามบ่น้องอ๋อย น้องอ๋อยมีงัวงามไหม โอ้แม่ลูกเนาะโอ้น้องอ๋อย นี่มีแม่ลูกเด้อมื้อนี้ของน้องอ๋อยงัวเลี้ยงนี่ครับเอาลูกตัวผู้เนาะ โอ้ยลูกตัวผู้นะครับนี่เอาลูกตัวที่สองหรือสามน้องอ๋อย ลูกตัวที่สองตัวผู้นะครับ แม่เพิ่นเด้อนี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นเม็ดสี่สิบเนาะน้องอ๋อยเนาะ เม็ดสี่สิบหางง่ายๆนะครับนั่นน่ะลูกเพิ่นนะครับพูดตัวผู้เด้อ ตัวผู้ตัวที่สองเนาะ เอาเท่าไหร่ราคาครับ หมื่นสี่ห้าร้อยแม่กับลูกนะครับหมื่นสี่พันห้าร้อย อืมเอาไปเลี้ยงในหมื่นสี่พันห้าร้อยของน้องอ๋อยเด้อหมดเท่านี้น้องอ๋อย หมดเนาะน้องนั่นเป็นเนื้อบ่ เออเอาหมดเท่านี้เด้อนี่เอาไปเลี้ยงครับหมื่นสี่พันห้าร้อย เบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าสาม ห้าห้าสอง สามเจ็ดสองเก้าโทรมาหาน้องอ๋อยเด้อนี่นี่ไม่ได้ออกโดนหรอกครับน้องอ๋อยจากอำเภอหน้าคู่นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ธัญพรฟาร์ม อ่ะขอบคุณหลายครับ อืม นี่ครับ แม่น้องอ๋อยเด้อพ่อน้องอ๋อย ขายดีเป็นให้แต่ละอาทิตย์นี้ ห้อยท็อปไปใส่แล้ววันนี้ ไปแล้วว่าห้อยท็อปนี่หมดแล้วไปแล้วครับห้อยท็อปว่าสิมาทายห้อยท็อป ห้อยท็อปไม่อยู่แล้ว หมดเท่านี้นะครับมื้อนี้ เอาจบไว้ซ้ำนี้ครับได้สามคลิปด้วยครับตลาดบ้านกุดหว้าครับ ฝนตกครับมื้อนี้เอา ฝนตกงัวกับเขาตลาดอยู่ตกแน่บ่ตกแน่ นะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นพายุเข้าแล้วครับมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ